สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ ในวิชาหรรษาปัญญาทิพย์นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยร่างกายของฉันกันค่ะเด็กๆร่างกายเรานี้มีปาก มีจมูกมีแขนมีขา มีตาไว้ดูมีหูไว้ฟัง เวลาเรานั่งเวลาเราเดิน เราอย่าเก้อเขินทำให้ถูกเอ่ยเด็กๆคะเมื่อกี้ครูยาพูดถึงอวัยวะภายนอกของร่างกายเราใช่ไหมคะมีอะไรคะ มีปากใช่ไหมคะคำนี้นะคะปาก มือ ตา จมูกเด็กๆดูนะคะ มีหู เท้าขาและแขนนะคะ ที่เรามองเห็นชัดๆจากภายนอกนะคะ อวัยวะภายนอกของร่างกายเรานะคะ ครูยาก็มี อวัยวะที่เป็น ของจริงให้เด็กๆดู ถ้าเป็นรูปภาพก็ทำไงคะแขน ปากนะคะ ตา หูไว้ฟัง มือไว้จับสิ่งของ จมูกไว้หายใจ เท้าไว้เดิน นะคะนี่ขาเด็กๆดูนะคะอันนี้คือภายนอกนะคะที่เด็กๆเคยเรียนรู้ผ่านมาแล้ว อ้าวของอนุบาล3เด็กๆดูค่ะ อ้าวหยิบเล่มนี้นะคะ อ้าวหนังสือเรื่องตัวเด็กนะคะหยิบมาแล้วเรียนพร้อมครูยาเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่5มาดูอวัยวะภายในร่างกายมีอะไรบ้างเด็กๆดูนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย อันที่หนึ่งเลยสิ่งที่อยู่ข้างในหัวเราเขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะ ครูยาได้ยินแล้วมีคุณแม่บางท่านกระซิบเด็กบอกว่ามีสมองนะคะสมองมีหน้าที่ทำยังไงคะเด็กๆสมองมีหน้าที่คิดทำสิ่งต่างๆใช่ไหมคะ สมองและมีอะไรอีก หัวใจนะคะมีหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะคะโลหิตก็คือเลือด ต่อไปปอดหน้าที่ ฟอกอากาศนะคะเอาอากาศที่บริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายเรา ส่วนกระเพาะอาหารย่อยอาหารใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆดูนะคะ หน้าที่5นะคะหน้านี้นะคะเราพูดถึงหน้านี้ก่อนหน้าที่5มีคำข้างบนข้างล่างมีรอยประเด็กๆก็เลือกคำมาเขียนให้ตรงกับภาพนะคะ หน้าที่5มีสมองหัวใจปอดกระเพาะอาหาร เมื่อกี้ครูยาก็พูดถึงหน้าที่ไปแล้วนะคะ และก็บางหน้านะคะคุณครูเบอร์ดี้สอนภาษาอังกฤษไปแล้วเด็กๆก็ ผ่านไปได้เลยนะคะดูหน้านี้นะคะหน้าต่อไปหน้าที่ของอวัยวะทำยังไง เด็กๆเขาบอกว่าระบายสีหน้าที่ของอวัยวะให้สัมพันธ์กับภาพยกตัวอย่างเมื่อกี้ครูยาบอกสมองทำอะไรนะคะคิดมีภาพให้เลือกค่ะระหว่างนั่งเรียนหนังสือกับวิ่งเล่น เด็กๆควรจะระบายสีภาพไหนดีคะ หน้านี้อีกหนึ่งหน้านะคะการบ้านเด็กๆส่วนหน้านี้ภาษาอังกฤษคุณครูเบอร์ดี้สอนไปแล้วครูยาผ่านเลยนะคะหน้านี้ ต่อไปเขาบอกว่าเด็กๆคะ ร่างกายนะคะทีนี้ เราต้องดูแลร่างกายดูแลยังไงคะเราก็ต้องออกกำลังกายดื่มน้ำที่สะอาดนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะคะนี่คือการดูแลรักษาสุขภาพของเรานะคะส่วนอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะมีให้เลือกค่ะมีเด็กนะคะเป็นไงคะเด็กคนนี้แข็งแรงใช่ไหมคะหน้าตาสะอาดนะคะรูปร่างอุดมรูปร่างสมบูรณ์เห็นไหมคะแข็งแรงนะคะหน้าตาเป็นไงคะสดชื่นด้วยยิ้มแย้มมีอาหารให้เด็กๆเลือกรับประทานมีผลไม้มีนมมีน้ำอัดลม มีอมยิ้มมีข้าวและก็มีผัก ทีนี้เด็กๆดูนะคะ ครูยามาเสริมนิดนึง จะบอกถึงอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กนะคะ เด็กๆนะผักต่างๆไม่ว่าเป็นผักบุ้งและแครอทจะบำรุงสายตาให้เด็กๆนะคะมะเขือเทศนี้บำรุงหัวใจนะคะส่วนกล้วยบรรเทาอาการท้องผูกให้เด็กๆผักกาดหอมบำรุงโลหิตนะคะครูยานะคะมีการบ้านให้เด็กวันนี้3หน้านะคะในหนังสือ ตัวเด็กนะคะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเด็กๆเพื่อจะให้ร่างกายเราได้แข็งแรงเจริญเติบโตค่ะสวัสดีค่ะ